ยังไงฮะ
ครับวันนี้ก็คืองานยิ่งใหญ่มากเขาก็โชว์แบบแบบฟังก์ชันมาเต็มที่เลยนี่ Circle to Search
เออ เออ
อ่า
คือเดี๋ยวนี้ใครที่แบบว่าฟังเพลงแบบผมเนี่ยคือ
อ่า
เพลงนี้เพลงอะไรเราก็แค่แบบฮัมเพลงแค่นี้แบบมันเข้าหาให้เราได้แล้ว นี่อีกอันหนึ่งที่แบบว่าเป็นทีเด็ดของทางนี้คืออะไร
ยังไง คืออะไรคะ
ผมว่าอันนี้ครับผมก็คือ best face
ใช
ก็คือถ่ายรูปกับใครนะครับก็รอทุกคนแต่ว่าวันนี้ผมว่าทุกคนน่ะได้รู้ฟีเจอร์จากทุกคนเยอะแล้ว
่ ใช่
ผมฝากง่ายๆสั้นๆเลยแล้วกัน
ครับ
ปี สองพันยี่สิบห้า ต้อง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า ครับผม
ใช่ถูกต้อง
อ่าอ่ะ
เดี๋ยวจะวันเกิดน้องแล้วเตรียมอะไรให้น้อง
ครับ
ยังไงคะ
ผมเตรียมมานานแสนนานแล้ว
เออ
ยังไง
อะไรนะครับ
ยังไงคะมันเตรียมมาต้องเตรียมนาน
เลือกจะไม่รู้จะเลือกยังไงแล้วฮะ
เอ้ย
เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเข้ากับเขามาก
เอ้ย
บอกตรงนี้เลยได้ไหม
รอบนี้เหรอครับ ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้ครับ ไม่ใช่ ก็เตรียมมาไว้เตรียมไว้ไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวน่าจะได้เห็นครับกำลังคิดอยู่ว่าจะให้ก่อนหรือจะให้หลังดี
อ่า อ๋อ
ให้ตรงนี้มาให้ตรงนี้ไม่ได้
ยังไม่ถึงวันเกิด
เออ
เพราะว่าจริงๆก็รู้สึกว่าถ้าให้
อุ๊ย
น้องอาจจะงานวันเกิดวันที่สองแต่น้องเกิดจริงๆวันที่สี่
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจะให้วันไหนดีนะอะไร
อ่า ใกล้จะยี่สิบห้า
อยากได้วันไหนอยากได้วันไหน
วันไหนก็ได้ที่พี่อยากให้
เอองั้นวันหลังแล้วกัน
ผมรับได้หมด
เราเดาไว้ไหมว่าเป็นอะไร
เออแต่ เร็วๆหน่อยก็ดี เออ ได้หมดเลยครับ
ว่าอยากได้อะไร
อะไรนะครับ
มีเกิดไหมลูก
ว่าอยากได้อะไร
ปีเกิดอยากได้อะไร ไม่จริง ๆ ผมไม่ไม่เคยบอกว่าเออพี่อยากได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าพี่เขาอยากซื้ออะไรให้
เคยเคยบอกว่าอยากได้รองเท้า สมัยแต่ก่อนอยากได้รองเท้าสตั๊ด
อะไรนะ สตั๊ดโหนานมาก
เออจำได้ไงเกม
นานมาก
เราซื้อไหมเราซื้อไหมเปล่า
ไม่ซื้อครับ
ใช่
เขาดันชิงซื้อไปก่อน
ไม่ออฟโรดเราสามารถพูดตรงนี้ได้เผื่อว่าแบบ
เปลี่ยนใจ
ให้อีก
ผมขอบ้านพร้อมที่ดิน และทรัพย์สินที่พี่มีทั้งหมด
ได้ ได้เดี๋ยวพี่ดาวให้
เออ
เดี๋ยวพี่ดาวให้เอารถผ่อน
เออ
พี่กู้ยื่นกู้ให้ในนามบริษัททวีผล
อ่า
ฮะ เฮ้ย
ใช่ครับ ก็ใกล้ๆที่สุดท้ายแล้วครับ
ใช่ ครับ
ก็เราจะไปกันที่ที่จีนอีกหนึ่งรอบครับ ที่เชียงไฮ้ชางไห่แล้วก็
ใช่เป็น fansign
แล้วก็เราจะไปที่อ่าฝั่งอเมริกาครับ
ใช่ ฝั่งอเมริกาครับผมไปไปอเมริกาแล้วก็ไปบราซิลครับ
ไปกับบราซิล
เรียกได้ว่าเรา the world นะรอบเนี้ย ไปหลายโซน
เออครั้งครั้งนี้ขาดแค่โซนยุโรป
ใช่เหลือยุโรป
ยุโรปไม่เคยไป
ครับ
เกินเกิดไหมเกินเกิด
ก็
ก็ไว้อีกอีกเอ่อถ้าผู้จัดนะครับผมเอ่อเชเอ่อ shout out to the producer นะครับโซนยุโรปนะครับผม ถ้าอยากจะจัด our fan meeting นะครับผม ก็สามารถจัดได้นะฮะ
แฟนแฟนแฟนฝั่งยุโรปเขาเรียกร้องแค่ไหน
ไม่มีครับ
เออ
<laughs> ยัง
หน่อยมีหน่อย
ยังไม่ ไม่คือผมก็ไม่ค่อยได้เห็นจากแบบว่าจากฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าได้ยินบ้างจะได้ยินฝั่งฟิลิปปินส์มาเลเซียหรือว่าแบบฝั่งพม่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อุ้ยแต่ว่ามีนะที่แบบว่าแฟนแบบยุโรปที่บิน
ยุโรปที่ไหนนะ
บินมาดูมาดูพวกเรา fan meet แบบในแบบเมืองอื่นๆที่เราจัดกัน ก็มีบินมาบ้างก็เห็นอยู่ ครับ เดี๋ยวไปดูรอบนี้เราจะไปเห็นด้วยตาเนื้อ ว่า จะประมาณไหนเหมือน ที่สองรอบเลยป่ะที่อเมริกาสองรอบ
ที่อเมริกาแต่ว่ายุโรปต้องรอดูก่อนเพราะว่าเรายังไม่เคยไปยุโรป
อ่าใช่ใช่ใช่หมายถึงอเมริกาใช่พูดผิด ครับ
ถ้าจิ้มเป็นเมืองได้เราอยากไปเมืองไหน
อุ้ยไม่เคยไปเลยผมก็ไม่รู้ด้วยเป็นยังไง
เออในภาพก็ไม่เคยเห็นหรอกแบบวิวอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่า
เดี๋ยวรอดู
ให้ให้โชคชะตาพาไปนิวยอร์กก็อยากไป
ครับ
นิวยอร์ก
เออ
เคยฟังเพลงน่าไป
เรียกได้ว่าปีนี้ก็งานแน่นๆ
สาธุขอให้แน่นทั้งปีฮะ
อ่าแน่นไหมล่ะ
แน่นอยู่
อ่า
แต่ยังรับได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
ยังรับเยอะอยู่
ครับได้เรื่อยๆครับถ้าจ้างเข้ามาได้ Music Festival ปีนี้เราสองคนก็มีเพลงออกมาเยอะด้วย
ครับ
ใช่แล้วก็มีผลงานการแสดงด้วยมีอะไรให้ติดตามกันตลอดแน่นอน
อืม เอาซีรีส์ตอนนี้อยู่ใน process เตรียมตัวครับแต่คิดว่าเร็วๆนี้ใกล้จะใกล้น่าจะใกล้เปิดกล้องแล้วครับ ใช่
พร้อมมาก
ตอนนี้ process อยู่ตอนนี้เรากำลังแบบว่าเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วเริ่มเวิร์กช็อปก็มีแบบไปเนี่ยอย่างที่รู้กันก็คือไปเรียนศิลปะป้องกันตัวกันมา
เขาจะต่อยผมแล้วเนี่ย
โอ้โหแค่ซ้อมไว้เฉยๆป้องกันตัวเอง
หมัดแมว
เราจะเลี้ยงเขาด้วยลำแข้งแล้วเหรอลูก
เขาจะนั่นน่ะสิครับเขาจะเลี้ยงผมด้วยลำแข้งครับ
เออ
ยอมครับยอมผมเตะต่อยไม่ค่อยเป็นครับ
เราเราทำอะไรเป็นทำอะไรเราเก่งอะไร
เลี้ยงดูครับ
เออ
ไปเรื่อยอ่ะเอาฝากผลงานหน่อยสุดท้าย
ครับผมก็อย่างที่บอกกันนะครับผมก็มีซีรีส์ปีนี้ครับผม The Wicked Game ก็ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเร็วๆนี้นะผมแน่นอนแล้วก็ผลงานเพลงของพวกเรานะครับผมต้าห์อู๋ออฟโรดนี่พี่อู๋เขาเพิ่งปล่อยเพลงละลายไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงผมจะชื่ออะไรแล้วก็จะปล่อยใกล้ๆตอนไหนนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วพี่อู๋เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวมีเพลงอีกเยอะเลย
เพลงเขาเสร็จแล้วเพลงผมยังยังแก้อยู่เลย
เออนะครับ
เราเตรียมเราเตรียม cover dance แล้วเนาะ
เขาไม่ได้ ผมเต้นเพลงน้องไปหลายรอบแล้วไม่อยากจะบอก
เฮ้ย
เอ
จริงๆ
อ
เออ
เฉลยเลยเหรอ
อ่ะจริงๆผมอาจจะหลอกทุกคนอยู่ก็ได้
อ่ะ
น้องอาจจะร้องเป็นเพลงไทยเดิมก็ได้
แบบอื้อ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 แบบอย่างเงี้ย
เกินไป
พี่อู๋ spoil
เอาเอาแล้ว
อะไรอย่างงี้ แบบอาจจะแบบอือไม่เอา
อ่า
อ่ะโอเค
อย่าไปย้ำเยอะอย่าไปย้ำเยอะ
พี่ค่ะ insert ค่ะ อ่ะซ้ายก่อนซ้ายก่อน
แป๊บนึงครับหากระเป๋าไม่เจอ หากระเป๋าไม่เจออยู่ไหนวะ
คือกางเกงทั้งกางเกงทั้งกระโปรงใส่แบบไม่เลือกมาเลยวันนี้
โอเคเจอกัน
อ่ะ center ก่อน center